มาดูไส้กรองตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวเก่าเนี่ย สกปรกมากเลยนะครับผม ครับวันนี้นะครับผมก็ จะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนไส้กรองอากาศแอร์ของรถยนต์ Hondacity นะครับ ไส้กรองอากาศแอร์ครับจะอยู่บริเวณคอนโซลหน้า อของรถยนต์นะครับ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับผม จะอยู่บริเวณใต้เก๊ะเก็บของครับ จากนั้น ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิดเก๊ะเก็บของออกมานะครับ จะมีเดือยสองข้างครับ ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ครับ ฝั่งด้านนี้ก็ก็กดเข้าหากันครับ มันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้ครับ กดล็อกออกมาแบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จะมีแง่ง นี่นะครับ บีบเข้าหากันครับผม บีบเข้าหากันทั้งสองฝั่ง นี่ครับ เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเจอ ที่เปลี่ยน เป็นไส้กรองอากาศแอร์นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแง่งเหมือนเดิมครับ ข้างซ้ายข้างขวาครับ บีบเข้าไปครับ บีบ ข้างขวาก็เหมือนกันครับ บีบเข้าไป ก็จะหลุดออกมานะครับผม ในขั้นตอนนี้นะครับ เราถอดออกมาแบบไหนเราก็ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ดึงออกมาเลยครับ มาดูไส้กรองตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวเก่าเนี่ย สกปรกมากเลยนะครับผม เหมือนเขาจะใส่มา ไม่ถูกนะครับ ดูเศษฝุ่นข้างในเยอะมาก มาดูตัวใหม่นะครับ จากนั้นแล้วครับเราก็ ใส่ตัวใหม่ให้ตัวหนังสือ ไม่กลับด้านก็พอครับ ตอนแรกเขาใส่มาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราน่าจะใส่กลับเข้าไปแบบนี้ครับผม ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ โอเค ขอแค่ว่าตัวตอนใส่เข้าไปนะครับ ไส้กรองอากาศ เอาตัวด้านแข็งๆนี่นะครับมันจะมีด้านแข็งกับด้านอ่อนนะครับเมื่อกี้เขาเอา ด้านนี้เข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่ง น่าจะผิดนะครับผมผมก็เลย เอาด้านแข็งๆไว้ที่ริมข้างๆครับ ตัวหนังสือ อย่ากลับหัวก็พอครับ สอดเข้าไปแบบนี้ครับผม นี่ครับ สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไป โอเคครับ จากนั้นก็ปิด ฝาครอบเหมือนเดิมครับ เสร็จสิ้นครับผม แล้วก็ไอ้เกะตัวนี้นะครับ แค่ เกะตัวนี้นะครับเกะเก็บของตัวนี้ครับก็แค่ ดันเข้าไปได้เลยครับผม แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนไส้กรองแอร์แล้วครับที่อยู่ด้านในนะครับแต่ตัวที่อยู่ด้านนอกนี้น่าจะเป็นไส้กรองอากาศนะครับ ก็ เปลี่ยนง่ายนิดเดียวครับ มันจะมีที่ล็อกอยู่ที่ ตรงกรองอากาศสองตัวครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง กดออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ กด อีกตัวหนึ่งก็กดเหมือนกันครับ กดออกมาแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ครับผม ยกขึ้น ก็จะเห็นไส้กรองอากาศตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า จากที่มันเป็นสีขาวๆมันน่าจะสกปรก มากเลยนะครับ เราก็ เอาตัวใหม่ วางเข้าไปกับที่เดิมนะครับ แล้วก็ ฝาครอบ ฝาครอบนะครับผม ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่กลับเข้าที่เดิมครับ ดึงขึ้น แบบนี้ครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ไส้กรองอากาศ ที่จะดูดอากาศเข้า ตัวเครื่องรถยนต์ครับ จะอยู่ด้านนอก แต่ว่า ไส้กรองแอร์นะครับ จะอยู่ ข้างในตัวที่เปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับผม ครับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไส้กรองอากาศและไส้กรองแอร์ที่อยู่ ด้านในนะครับ เห็นได้ว่าจะเปลี่ยน ง่ายนิดเดียวนะครับ โดยไม่ต้องไปเสีย ค่าบริการช่าง สองสามร้อย นะครับ แค่เราซื้อมาเปลี่ยนเองก็ จะประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้อีกตั้งเยอะนะครับผม